หลังจากห่างหายการลงคลิปนานๆ 3 นาทีนะครับ ท่านผู้ชมนะร้านเราก็มีรถอัปเดตเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Honda X-ADV ตอนนี้เดี๋ยวจะมีเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับนี่มีคันสีขาวเดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะครับมีสีดำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีสีเทาเข้ามานะครับ วันนี้เราจะพามาชมรถที่บอกเลยว่า rare มากๆ หายากนะครับ ในตลาดมือสองนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ เอาว่าไม่ค่อยเจอนะครับ นั่นก็คือค่าย BM นะครับ และนี่คือ BMW F 800 GT นะครับนะตัวนี้คือจะเป็นเครื่อง 800 เป็นบล็อกเดียวกันกับF 800 GS นะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2015 นะครับ วิ่งแค่ 19,000 โลนะครับ เป็นรถที่ น่าเก็บสะสมนะครับ เพราะว่ามันหาค่อนข้างยากท่านผู้ชมนะ ลองสังเกตที่ ตรงนี้นะครับ ตรงท้ายนะครับ ตัวนี้คือถ้าเป็นตัว F 800 เป็น GS ทั่วไปนะครับ จะได้เป็น โซ่สเตอร์นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะได้เป็น hub สเตอร์แล้วก็มาพร้อมกับ สายพานนะครับ ขนาดใหญ่มากๆนะ เป็น arm เดี่ยวนะครับ สองสูบนะครับ800 ซีซีนะครับ มาเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันก่อนท่านผู้ชม คันนี้ก็ เดิมๆทั้งคันนะ มี rack ท้าย มีกล่องแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้วิ่งอยู่ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ 19,703 โลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ มา สไตล์ F800 นะครับท่านผู้ชมคือท่อนะครับ มันจะออกมาทางซ้ายนะครับ ซึ่งปกติแล้วท่อจะออกทางนี้นะครับ แล้วก็ตรงถังนะไม่ใช่ถังน้ำมันนะท่านผู้ชม ถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเราเปิดนี่ก็ นะ เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ เติมตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนท่อเนี่ยมันจะโยงมาทางด้านซ้ายนะครับ ซึ่งปกติรถทั่วไปท่อมันจะอยู่ด้านขวานะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเร่งเครื่องให้ฟังนะ มาดูส่วนสูงนะครับ ผมสูง 177 นะท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าขาเหลือๆนะครับสำหรับใครที่สูง 160 170 ขึ้นไปนะบอกเลยว่าขี่สบายนะครับ แล้วก็ถ้านั่งมาก็จะประมาณแนวๆนี้นะครับ ไม่ก้มจนเกินไปนะ เพราะว่าจะเป็นรถเนี่ยจะเป็นสไตล์ sport touring นะครับ มันก็จะไม่เมื่อยนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ ที่สำคัญนะครับมาพร้อม กล่องหลังศูนย์ BM ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้สามารถใช้กุญแจเดียวกับกุญแจรถนะครับ ไขได้เลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับราคาหน้าร้านเราเปิดเพียงครับผม 179,000 บาทนะครับ ตัวนี้สามารถจัดไฟแนนซ์กรุงศรีได้นะครับ ผ่อนได้สูงสุด 2 ปีนะครับ ออกรถเริ่มต้นประมาณ 21,000 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาท 2 ปีนะครับ ใครที่สนใจสายด่วนโทรครับ 0949694969 นะครับ หรือ add ไลน์ครับ Vakydomon นะครับ เรารับซื้อรับ turn รับ trade ทุกรุ่นนะครับ นะ คันนี้มีขาตั้งคู่มาให้ด้วยท่านผู้ชมนะ ก่อนลากันไปนะครับ ย้ำกันอีกที F800 GT นะครับ ปี 2015 179,000 บาท ไมล์ 19,000 โล เจอกันคลิปหน้าครับผม